สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม rik นะผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเปิดแพ็กการ์ดให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป้าหมายในวันนี้นะฮะจะเป็นไข่ไปไม่ได้นะครับเพราะมันก็คือไข่นั่นแหละนะฮะซึ่งไข่ก็คือตัวนี้เลยนะครับอ้าวไอ้เหี้ยมึง <laughs> เฮ้ยไอ้มึงก็เขิมเลยดิเฮ้ยมึงอย่านอน <laughs> มึงอย่านอนดิเออโอเคนะครับผมซึ่งไข่ที่เราพูดถึงก็คือตัวนี้นะฮะไม่ใช่ตัวที่มันเป็นเสือนะฮะไม่ใช่นะครับผมคนละตัวกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอดีตสี่จักรพรรดินะครับผู้ติดตามยามค่ำคืนไข่นั่นเองนะครับชื่อมึงทำมาทำสกุลคนภาคนี่พูดเองงงเองนะนะโอเคซึ่งเป็นตัวละครที่เท่มากนะครับผมชอบมากเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะวันนี้นะครับเราจะเปิดด้วยกันถึง สิบสอง แพ็คนะครับหรือว่า สามพัน รูบี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะเล็งกล่องโคลอี้ระดับ A ด้วยนะครับนะนะครับซึ่งรายละเอียดของอของรางวัลในกล่อง A เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับไปเรียกอดีตสี่จักรพรรดินะครับไปเรียกสี่จักรพรรดิเรียกเซเว่นไนท์คณะปฏิวัติเลือกธาตุห้าดาวนะครับอัญมณีเซเว่นไนท์นะครับเลือกอุปกรณ์จักรพรรดิหกดาวนะครับใบเรียกข้ามขีดจำกัดนะครับใบเรียกปลดช่องนะครับผมเลือกอัศวินหกดาวแล้วก็ต่างอีกสองล้านนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเงินรูบี้ที่จะใช้ทำการปลดกล่องระดับ A เนี่ยก็คือ สามพัน รูบี้นั่นเองนะฮะซึ่งถ้ามันระดับ S เนี่ยมันจะ หกพัน นะครับมันจะส้นตีนมากเลยเพราะว่าตังกูมีแค่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมแล้วผมก็ไม่อยากจะใช้ให้มันหมดนะครับโอเคซึ่งตอนนี้นะครับก็ถึง rate ของไข่พอดีนะครับนี่เลยอัศวินพิเศษนะครับซึ่งผมอยากได้มากนะเป็นตัวละครที่ชอบโดยส่วนตัวนะครับผมคือผมเป็นชอบพวกตัวละครแบบเท่ๆแบบนี้นี่แหละนะโอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมมาประเดิมกันที่แพ็คแรกนะฮะมา ป้างมาแล้วครับผมอ่าโอเคฮะรอประกอบจึกจักจึกจักนะครับผมมาฮะปึ๊บเพื่อนๆก็รู้ว่าผมแบบมีดวงเรื่องนี้นั่นไงครับมาแล้วครับผมสี่ใบฮะสุดยอดจริงๆครับผมแพ็คแรกมาสี่ใบแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มกันที่ขวาร้ายซ้ายดีเนาะงั้นกูเริ่มที่ขวาเลยแล้วกันนะกดจึ๊กโอ้ไม่มีแสงฮะดูซิว่ามันเป็นตัวอะไรฮะ ธาตุดินมาแบบนี้น้องจินแน่นอนนะครับผมชัดเลยนะฮะมาไล่ต่อมาไม่มีแสงอีกแล้วนะครับดูซิเป็นตัวอะไรธาตุมืดแบบนี้วิกตอเรียใช่ไหมใช่ครับผมขอบคุณมากฮะแหมใบต่อไปมาหน่อยป๊าบแสงไม่มีอีกแล้วนะฮะโอเคมาดูซิมันเป็นตัวอะไรธาตุแบบนี้มันชื่ออะไรมันชื่อฮาวใช่ไหมนั่นไงนะครับผมขอบคุณมากฮะใบกลางครับผมใบสุดท้ายแฟนสวยฮะกดเข้าเฮ้ยเฮ้ยมีแสงว่ะเย็ดเป็ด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 ชึบปั๊บลินโอ้ยเชี่ย เฮ้ยแต่ก็ดีนะช่วงนี้ลินเขาเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับไม่ได้เลิกเล่นนะเอ้ยได้อยู่นะครับโอ้แพ็คแรกมาได้ก็ไม่เจ็บตัวแล้วนะครับมาแพ็คที่สองต่อฮะโอ้ สามใบค่าแรงขั้นต่ำอีกแล้วนะครับโอ้สุดยอดไปเลยนะฮะเรามาเริ่มกันที่ขวาต่อนะครับโอ้ขวาร้ายซ้ายดีจริงๆว่ะเออมิงมิงก็มาต่อมาใบที่สองครับใครเอ่ยใครเอ่ยป๊าบโอเอลลินเอลเลนนะครับอืมชัดเลยขอบคุณมากฮะใบที่สามมาป๊าบใบกลางโอ้โหไม่มีแสงแล้วเหรอ เสียใจเนี่ยเสียใจเนี่ยโอ้โหธาตุไฟมาแบบนี้เจนแน่นอนนะครับโอเคเรามาต่อที่แพ็คต่อไปกันเลยฮะป้างมา <coughs> ใหม่แกสามใบแกไอเด็กเป็ดนะครับผมโอเคฮะอันนี้แพ็คที่สามใช่ไหมใช่นะครับผมโอเคคราวนี้เราเริ่มกันที่ข้างซ้ายบ้างดีกว่านะฮะแสงไม่มีเหมือนเดิมนะครับวิกตอเรียอีกแล้วนะฮะนี่ rate ใครกันแน่เนี่ยฮะนี่นี่ rate ใครหรือ rate วิกตอเรียนะครับผมขอบคุณจริงๆฮะเซเว่นไนท์มาใบกลางฮะ เออจุ๊บธาตุไฟพีดัมป้างมาแล้วนะครับผมขอบคุณจริงๆ ใบสุดท้ายโอ้ยใครวะเนี่ยเสี่ยวใช่ไหมใช่อุ้ยห้าดาวด้วยนะครับหมอพอได้อยู่นะฮะโอเคมา ต่อไปเลยฮะแพ็คที่สี่ครับผมอืมมาอีกแล้วสามใบ ปวดร้าวเหลือเกินนะครับแหมขอสักห้าใบหกใบเจ็ดใบเนี่ยโหถ้าเจ็ดใบนี่กูกรี๊ดลั่นหอเลยนะฮะโอเคครับผมมาเริ่มกันที่ใบแรกเอาใบกลางเลยแล้วกัน นะฮะใครวะใครวะตัว ลีโอนะครับอ๋อตกใจนะฮะตัวกูไม่คุ้นกูเงียบเลยนะฮะโอเคมาตัวต่อไปป๊าบแสงไม่มีอีกแล้ว นะครับโอเคเราจะค่อยๆลุ้นช้าๆอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเป็น rate พวกมอนสรรพสัตว์เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายคือฮาวก็ได้สองวิกตอเรียก็ได้สองนะฮะอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผมเกมมึงจะให้กูทำหรือยังไงหืม อืมนะวิกตอเรียสามตัวครับพ่อมึงไอ้บ้า โอ้ตายแล้วแบบนี้แย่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 นะฮะนั่นแหละครับต่อที่แพ็คต่อไปฮะ เออแพ็คเท่าไหร่ไม่รู้กูไม่นับไรสัตว์นะแต่ว่ามันจะพอดีกล่อง A พอดีนะครับผมอืมกูไม่ต้องลุ้นสามดาวแล้วมั้งนะครับผมมาเริ่มที่ใบไหนก่อนดีฮะเอาไปบนบนละกันใบบนละกันมาจาก A แบบนี้ชื่ออะไรนะลูซี่ลูซี่อืมใบล่างเอ้ยขอแสงหน่อยได้ไหม แสงหน่อยได้ไหมใครวะเนี่ยโซอี้ใช่ไหมนั่นไง กูเหนื่อยละเฮีย <laughs> มาใบกลางใบกลางโอ้ย ใครเนี่ย ไฟมาแบบนี้ หัวมิงมิงมาแบบนี้มันชื่ออะไรวะ อารอนนะครับสี่ดาวซะด้วยครับสุดยอดไปเลยนะฮะเรามาต่อกันแพ็คต่อไปเลยฮะป้างมาเราได้กล่อง B แล้วฮะ อืม โอเคผ่านไปแล้วพันห้าร้อยบี้นะครับมาเราเริ่มที่ใบกลางเลยแล้วกันเอ้ยใบกลางไม่ได้อีกแล้วตัวอะไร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  ไอ้เผิงเยี่ยนเฝิงเหยินนี่อะไรเนี่ยเออนะฮะเฝิงเยี่ยน <laughs> กูชอบเรียกชื่อมันแปลกๆไอ้เนี่ยนะฮะโอเคเรามาต่อที่ใบบนโอ้ยไม่มีอีกแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อต้าเสี่ยวนะครับคุณนึกว่ามึงจะมาตัวเดียวกันนะกูจะตบจอคอมพังเลยนะฮะแม่โอเคใบสุดท้ายฮะโอ้ไม่มาอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว แย่จังแย่จังเลยโอ้โหนี่มันเวนดี้นี่ว่านะฮะโอเคเรามาต่อที่แพ็คต่อไปเลยดีกว่านะโอ้ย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 กู กี่ใบเนี่ยห้าใบนะฮะเหมือนจะเยอะนะฮะแต่ก็แค่ห้าใบสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นเอาใบไหนดีก่อนนะฮะขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมไอตอนนั้นกูเอาขวากูเลยได้ใช่ไหมป้าบใบขวาครับ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะแต่โอกาสเรายังเยอะฮะไอ้นี่กูฟี่ครับใบต่อไปฮะใบกลาง ตัวอะไรท่านมือมาแบบนี้ลีนะฮะใบต่อไปเฮ้ยใบที่สามแล้วนะเพื่อน เบลลิก้านะฮะใบต่อไปมาเอ้ยเฮียนี่ห้าใบนะเพื่อน โอ้โหมึงจะหัวร้อนเกมมิ่งแล้วนะมึงมาแค่เซตมึงมาแค่ไอ้อันนัดแรกจริงเหรอ ตัวเฮียอะไรเนี่ยเบนเหรอฮะโอ้ชัดเลยนะครับผมใบสุดท้ายมาฮะโอ้โหกูจะเห็นชื่อมันอยู่แล้วไอ้สัตว์ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้มอนนะฮะโฮกินนะครับนี่มันลิปโป้นี่หว่านะฮะไม่ใช่นะฮะโอเคเรามาแพ็คต่อไปเลยดีกว่าฮะ โอ้โหมาห้าใบให้กูดีใจเล่นงั้นแหละนะครับผมนะ ตัวที่มานี่ตัวกระโปงหมาทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ใบบนฮะไม่มาอีกแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นนี่มันตัวอะไรวะ เอ่อเตียวเซียนห้าดาวครับสุดยอดไปเลยนะฮะเรามาดูที่ใบต่อไปฮะ ไม่มีแสงแล้วนะฮะลูซี่อีกแล้วนะครับนี่มันรวมพลคน support หรือไงวะเนี่ยมาใบกลางกันหน่อยฮะโอ้มึงไม่เอาคารินมาด้วยหลายๆสัตว์เออเนี่ยฮะเดลิกนะครับผมชื่อกูเลยนะฮะแย่แย่ไปต่อฮะ ชีวิตต้องเดินต่อครับสามใบก็ยิ้มสามใบทุกชุดเลยเหี้ย มาใบแรกใบแรกใส่ลมกระแทกลมนิดนึงนะฮะใหม่ก็เบนใหม่ก็เลดมึงเหรอเนี่ยฮะใครได้อัญเชิญมึงมาเนี่ยฮะ โอ้มาใบกลางฮะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเซียวนั่นไง นะใบสุดท้ายแฟนสวยฮะป้างมาแล้วตัวอะไรฮะ ธาตุไฟมาแบบนี้เลแน่นอนนะฮะผมโอเคนะหิวพอดีเลยไปซื้อเซเว่นนะครับไม่ใช่นะฮะเออมา แพ็คต่อไปฮะป้างมา สามใบแค่ เฮ้ยมาเยอะๆให้กูหน่อยสิเฮ้ยโอ้โหกูเห็นคนอื่นเขาเปิดได้จริงจังทำไมกูจะมันจะไม่ได้วะหรือหรือเราเปิดถี่ไปฮะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะต้องมีเทคนิคนิดนึงอ่ะกดฮะอืมเราก็มาดูฮะ ปั๊บโอ้ กุญแจนะครับคลังแจ <laughs> เก๋ใบกลาง เฮ้ยกูอยากได้ไข่เพื่อนให้กูเหอะ โหเทซี่ขอบคุณมากฮะเซเว่นไนท์โอ้โห มาใบล่างฮะปากโอ้ไม่มีแสงแล้ว นะครับเบนอีกอะมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยมึงมาอะไรจริงจังฮะโอ้โถนะครับเหลืออีกสองแพ็คสุดท้ายนะครับผมซึ่งเราเปิดไปแล้วสิบแพ็คด้วยกันนะฮะซึ่งผมจะออกมาชมนกชมไม้นะครับผมแล้วผมจะกดเฮ้ยมึงอย่าไปลงไปนอนงั้นสิเออกระโดดมาแบบเท่ๆเออนี่ สุดยอดนี่อีกทีนึงอีกทีนึงไอ้นี่โอเคพอแล้วมึงอะได้ใจเกินไปแล้วนะฮะโอเคครับเหลืออีกสองแพ็คสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับผมกดไปฮะปั๊บ โอเคฮะ ผมมั่นใจว่าผมจะต้องได้มันแน่ๆนะครับผมไม่ได้จากในนี้ก็ต้องได้จากกล่อง A วะนะครับผมนั่นไงสี่ใบมาแล้วโอ้ บอกอยู่เห็นไหม คนของผมนี่มันแมนแมนแมนเฮียอะไรล่ะสัตว์เอ้ยตัวอะไรเนี่ยอ่าชื่ออะไรวะลูลี่นะครับใบล่างใบล่างสุดได้ตัวอะไรแม่งไม่ได้อีกแล้วนี่มันหลิงหลิงนี่วะ ใบลิงเฮ้ยมีแสงมีแสงแสงแสง เอลิเซียครับครับผมครับไอ้เหี้ยเอ้ยแต่อย่างนั้นก็ดีนะกูสามสิบอยู่กูจะได้สามสองมึงใบกลางมาใบกลางมาไอ้สัตว์กูฟรีอีกแล้วแพ็คสุดท้ายแล้วครับ แพ็คสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆแพ็คสุดท้ายปัง ได้กล่อง A แล้ววู้วู้ ได้ห้าได้ห้าโอ้มามาว่ะมาว่ะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมาใบล่างกันก่อนโอ้ยไม่ได้อีกแล้วนะฮะ อืมทานน้ำมาแบบนี้โคโค่แน่นอนใบกลางนี่ใบกลางไม่ได้อีกแล้ว เจนอีกแล้วฮะโอ้ยสามใบครับเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยดิเอาใบไหนก่อนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมกูเอาขวาก่อนสิเออแล้วแม่งก็ร้ายจริงๆด้วยนะฮะ โอ้นี่มันซาร่าบรรเทาอาการปวดลดไข้ใบล่าง ชึบป๊าบกูดูก่อนเลยพีดำนะไปสุดท้ายเอ้ยกูไม่ได้กูไม่ได้อีเลย นะฮะโอเคเหลือไว้พันห้าร้อยบีแล้วกันนะครับให้กูไว้ได้ทำอะไรบ้างเหอะนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมโห ตัวหลักๆที่เราได้มานะครับที่มันพอจะใช้สอยได้นะฮะก็จะมีเอ่อไหนว่าก็มีรินนะครับแล้วก็จะมีชื่ออะไรนะเอลิเซียนะครับอืม โธ่แสงมานี่กูจะกรี๊ดอยู่แล้วแต่มึง โธ่แย่แย่แย่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะแลกเป็นกล่อง A นะครับผมจะแลกเลยนะครับไม่รอช้านะครับกดมาเรียบร้อยมึง เอาฮะเพื่อนๆนี่แหละ มันคือจังหวะนี้แหละครับเพื่อนๆฮะ มา ห้า สี่สามสองหนึ่งปัง โอ้ย เหี้ยโอ้ได้ปลดช่องไอเวเนี่ยกูก็มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วเอามาทำไมอีกแล้วโถเพื่อน เจ๊งครับแต่แต่มันก็ไม่เจ๊งเท่าไหร่นะมันยังได้ตัวดีมาทั้งสองตัวนะครับแต่มันไม่ได้ตัวที่กูอยากได้ไง มึงนี่เล่นตัวจริงนะมึงเนี่ยนะโอ้ยอยากได้อยากได้ฮะแต่ก็นั่นแหละครับก็ถือว่าวันนี้จบไปแล้วแบบก็เพื่อนๆคิดว่าเจ็บหรือไม่เจ็บนะครับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยนะครับผมจะรออ่านนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับอ่าคลิปดีๆแบบนี้จะมีทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับอ่าก็รอติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ